กันครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดีเดย์ชาแนลนะคะ
โอเค จะได้รู้ว่ากลับตอนไหนจะได้
ชมบรรยากาศยาม
จะไปคุยกับทนาย
สายๆนะคะเนาะนะคะ
ครับผมได้
พี่ไทยบ้านนอกนะคะจะไปไหนกันเนาะนะคะเนาะ ค่ะใช่ค่ะพี่อุปาฝนตกที่หน้าองค์ปู่นะคะพอดีรำเสร็จพอดีตกแรงเลยค่ะ
พี่นิดทานขนมครกค่ะน้องลีน่า
ค่ะสวยค่ะสวยนะคะ
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะพาชมเมฆหมอกนะคะ
เซิร์ฟเซิร์ฟ
นี่นะคะ กิจกรรมเราก็เสร็จไป 2 กิจกรรมเรียบร้อยค่ะวันนี้อแอลมาทันนะคะโอ้นะคะดีใจนะคะ
อยากทานด้วยค่ะพี่นิด ชอบค่ะ
คุณแพมแพมสวัสดีค่ะ
ภาพสายฝนมาเลยนี่พี่น้องเลย
อร่อยมากน้องลีน่าขนมครกสูตรโบราณ
แข่งฝนมาแต่เฮือนพุ่นนะคะเนาะ
สวัสดีทุกท่านที่รับชมอยู่ในช่อง
สงสัยกับวันนี้ต้องกินยาพารา 2 เม็ดนะคะ
ท่านนะคะอยู่ช่องพี่หลวงกับ
เสือพาไปแล้วก็ช่อง
พี่สุนทรี
สมอน
พี่หลวง
เราก็
บอกว่า
ชาแนลนะ
นะคะเนาะก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ
พี่หลวงไม่เคยลำเคยแต่จับปืน
เฮ้ย
เดี๋ยวยายให้ฝนหยุดวิ่งยายจะพาถือวิ่งนะคะจะพาถือ
คุณอากิสวัสดีครับ
อยู่ในช่องพี่หลวงนะคะ
กดให้แล้วหกล้มแผลได้แผลใหญ่ก็ถือว่าใหญ่ครับผมแผลถลอก
ก็ ขนมนะคะจากร้านกาแฟคุณ
ดูน่ารักดี
ใหญ่
ติ๋งค่ะเนาะ
พี่สุนทรีบอก
พี่หลวงไป
ทางทีมงานใบมั่งมีเพื่อนก็ได้เลี้ยงนะคะกับน้ำนะคะ
เอ็นดูหลวงพี่ลำ
น้ำ
ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะแผลยังเจ็บอยู่ยังอักเสบ
ชาเขียวค่ะคุณแม่ ค่ะ
น้องน้ำฝนมาอีกแล้ว
ชาเขียวนะคะตอนนี้ก็ดื่ม
เพราะว่าหมอ
ตกปล่อยๆครับวันนี้คงจะทั้ง
ชาเขียวกับน้ำ
ไม่ได้
วันนะครับ
กับขนมปังนะคะ
ฉีดยา ไม่ได้เย็บนะฮะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็หิวนะคะเนาะเริ่มหิวแล้ว
เป็นการทำแผลนะ ทำแผลเฉยๆ
เมื่อเช้ากินข้าวมานะคะแต่หิวค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับนะดูนางรำอยู่ในช่อง
ถ้าฝนไม่ตกคงลำเกินหนึ่งรอบ
ใช่ค่ะ
เสือพาไปนะขอบคุณครับ
ใช่ครับ
จริงๆน่าจะรำ
คุณทศพลนะฮะ
สองรอบเป็นอย่าง
คุณ
คงจะ
ต่ำนะคะเนาะ
พิมพิสา
สองสามรอบอะครับ
ฝนตกไง
สู้ๆจ้า
ค่ะ
ฝนตก
ขอบคุณนะครับเสือเป็นอย่างไรบ้างก็
ค่ะ คุณแม่ได้ สาวๆหนูคิดว่าคุณแม่จะเปรี้ยวน่าดูนะเนี่ยคุณแม่
ยังคงเจ็บอยู่ครับผมเป็นแผลค่อนข้างยาวนะ
ใช่ฝนตก ก็เลยรำนิดเดียวนะคะ
ถ้านับกับความรวมของแผลน่าจะเกิน
นี่ข้างๆแอลนะคะจะเป็น
ถ้านับรวมความยาวของแผลทั้งหมด
คุณแม่ สมรนะคะ
ฟุตครึ่งนะประมาณ
ค่ะ
หลายคนเลยครับพี่
ค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะคุณแม่สมรนะคะ
เสือก็อยู่นี่ พี่สมรก็อยู่นี่
ระวังความสะอาดเดี๋ยวจะติดเชื้อ
สวัสดีค่ะ
ครับสมร
ขอบคุณครับ
นะคะ
ชาแนล
ก็ช่องสมอนชาแนลกับพี่หลวงมาไกลอยู่กับยาย
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
ยึดสองช่องเลย
ฝากกดติดตามพี่สมรด้วยนะคะนะ
เพราะว่าพี่หลวง ก็ล่มแล้ว
สมรชาแนลท่าน
ยึดสอง
สวย
สวัสดี
ช่องแล้ว
นะคะ
คุณพันนิพานะครับ
ตอนนี้
ตอนเป็นสาวๆคงจะสวยน่าดูนะคะเนาะนะคะ
อยู่กับยายสองช่องแล้วตอนนี้
กำลังใจนะครับ
ค่ะ
พี่หลวงมาไกลกับสมอนชาแนลนะคะ
คุณอุดม
ค่ะนะคะ
รำไปแล้วครับนะรำไปแล้วครับผม รำไปเมื่อสัก10 นาทีที่แล้ว
พี่เสือขาหายดียัง FC ถาม
อ๋อยังมันจะหาย
ยังเจ็บอยู่
ยังเจ็บอยู่นะคะ
แผลเยอะแผลเยอะ
แผลเยอะมากเลยนะคะรอบ
แผลเยอะนะคะเนาะ
ภาพปู่สวยมากๆขอบคุณ
ติด
เสือบาดเจ็บเหรอ
นะครับ
เสือบาดเจ็บ
เสือกินเหล้าขาวใส่น้ำตาล
ตกบันไดตรงนั้นไงคะ
เสือตกบันไดครับ
จ้า
ใช่เสือตกบันได
เสือตกบันได
อ๋อเหรอฮะ
ขอบพระคุณค่ะพี่วันธนีนะคะขอบพระคุณมากๆนะ
เคยได้ยินนะคนโบราณ
เสือ
คะ
เขาบอกอย่างนี้นะฮะกินเหล้าขาวใส่น้ำตาล
ตกบันได
โอเคนะ
ฝนตกแดดออกพี่น้อง
ให้กินเหล้าขาวใส่น้ำตาล
สวัสดีครับคุณสลุตนะครับ
ลดการระบมมือฆ่าเชื้อข้างใน
ยอดไลค์เฮงๆปังๆ
สวยนะคะ สวยค่ะ
เอาตรงๆนะมันเ
ขอบคุณ
ว่าเสื้อแบบแม่ผู้ใหญ่
ทุกท่าน
ป็นสูตร
สวยไหม
ด้วยนะครับที่กดให้นะครับ
ตำรายาโบราณที่แบบเรา
เดี๋ยวแอลต้องไปดูในคลิปนะคะเนาะ
กันในเรื่องตรงนี้เนาะนะฮะ
เพราะว่า
แก้ช้ำในนะฮะ
คนที่ตั้งกล้องให้แอลคือพี่
แก้ช้ำในไอโอ๊ตบอกว่าหายไวๆนะครับขอบคุณครับ
บ่าวต่อยนะคะ บ่าวต่อยกกอกหรือเปล่าใช่ไหมคะ
นะ
ประมาณนี้นะคะเพื่อนเอากล้องไปตั้งไว้นะคะหนูก็อยู่รอบนอกค่ะเข้าไปไม่ได้ค่ะไปได้แต่กล้องกับขากล้องนะคะ
สวัสดีครับบองนะเป็นอย่างไรบ้างหายเจ็บเร็วๆ พอดีช่วงนั้นโอ๊ตอาบน้ำอยู่ก็เลยไม่เห็นเนาะ
นะคะ ขอบคุณค่ะพี่อ้อนะคะขอบคุณ
แสงเดือน
ดูในกล้องสมอน
พี่วันธนีนะคะเนาะ
อย่าลืม
ชาแนลเต็มๆ
กินยาแก้
นะคะ
เลยนะคะตอนเสือตก
อักเสบขอบคุณ
เข้าไปดูในกล้องยาย
เข้าไปคุยธุระที่ไหนคะ
หาน้ำเกลือไว้ล้างแผลนะครับครับผมนะ
เพราะว่า
หมอให้ไปล้างแผลทุกวันนะที่รพ
กล้องยายหันหน้ามาพอดีไงตอนเขาตกบันไดอ่ะ
อ๋อเล
FC เห็นหมดเลย
ยได้ช็อตเด็ดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องเสือเป็นอะไรล้มนะ
ยายหันมาหาคุณลุงเพราะว่า
นี่กล้องใคร
บันไดลื่นที่หน้าร้านกาแฟ
ของอันนี้ของพี่หลวง
ค่ะ
ของพี่หลวงมาไกล
อ๋อ
ก็มีแผลค่อนข้างเยอะนะ
เพราะว่าตอนฝนตกอ่ะ
ป้าตกใจหมดเลยตอน
ค่ะนะคะ
อยู่ในกล้องยาย
ลูกเสือล้มครับขอบคุณ
โอเคค่ะเอา
พอดี
ครับนะครับ
แอลบอกแล้วเรียบร้อยนะคะ
ความห่วงใยครับผม
เพราะว่ายายหันกล้อง
ค่ะ
น้องเสืออยากให้แผลโดน
มา
คุณยายหันกล้องไปเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ
น้ำนะกินยาแก้อักเสบด้วยนะ
มาหาคุณลุงเห็นคุณลุงเอารถตู้
<chuckles>
ครับ
ออก
ปุ๊บ
ก็เลยหันกล้องมาแล้วเขา
อืมนะคะ
แผลหายไวๆนะคุณเสือขอบคุณคุณเสือด้วยครับ
มาถ่ายเสร็จแล้วเขาจะวิ่งเข้าคืน
ก็ตัดเป็นคลิปแล้วลงคลิปเลย
นะคะ
ไม่รู้เดี๋ยวตัดไม่เป็น
ตอนนี้ก็ฝนเริ่มจะหยุดแล้วค่ะ
ต้องน้ำแดง
ตัดไม่เป็น
ต้องน้ำตาลทรายแดงอ๋อม
เสียดายนะคะเนาะถ้าตกีถ้าไม่ตกนะคะ
ครับพี่เสือมีน้ำตาลทรายแดง
สวัสดีคุณพรทิพย์นะครับ
จะได้สองรอบนะคะสำหรับการรำนะคะวันนี้
มีน้ำตาลทรายแดงอยู่พอดี
มากดให้ราคา
ขอบคุณทุกท่าน
เสือว่า
ขอบคุณมากครับ
นะคะ 800 กว่าท่านอยู่ช่องพี่เอี่ยวนะคะอยู่กับสมรชาแนล
เดี๋ยวแอลจะไปดูนะคะพี่ทาม นะคะเดี๋ยว
พี่ดัมมี่เรียกกิฟ
เจ้าของช่องยังหาไม่เจอ
เพราะว่าคุณ
ก็ได้
นะคะ
แม่
ค่ะ
ออฟยังไม่กลับนะคะ
อ๋อชื่อกิฟ
สวยค่ะพี่ทามสวยสวยสวย
พันธิพาชื่อกิฟนะครับ
เดี๋ยวพาไปหาเจ้าของช่องหนึ่งนะไม่รู้อยู่ไหน
<chuckles> คุยธุระประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเหรอโอเค
คุณดัมมี่ทนายไป
สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะยังไม่ได้เห็นแผลนะครับเดี๋ยวให้ดูใหม่อีกรอบ
เคลียร์เรื่องในโพหรือเปล่าคะ
นะคะ เอามุมนี้นะคะนะสวยดีนะคะ มุมนี้นะคะ
เพราะว่าพามาหลบฝนนะคะอยู่กับสมรชาแนลก่อนนะคะ
ยังไม่รู้นะครับ
ก็นะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็จะ 10 โมงเช้านะคะกิจกรรมเสร็จเร็วนะคะ
สูงไปนะแป๊บหนึ่งปาก
วันนี้นะคะ เพราะว่าเพื่อนก็ต้องรีบรำเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาดีนะคะ เวลา9 โมงเช้านะคะเนาะ ไปใส่ค่ะเนี่ย ก็ไปนั่ง
ขอบคุณทุกท่านนะคะอยู่ช่องเราเดี๋ยวจะให้ดู
นะคะเราก็เลย ได้ภาพบรรยากาศพอดีสวยๆนะคะเนาะนะคะที่หน้าลานหลวงปู่นะคะ
อันนี้คือขาหน้านะขาหน้าแผลจะไม่ลึกมากหมอก็เลยไม่ได้ทำแผลให้นะฮะ
แน่นี่ค่ะ พี่บ่าวต่อยคนนี้แหละค่ะ
ไม่ได้แปะ
ที่เพื่อนยกกล้องให้แอลนะคะไปตั้งไว้ตรงแบบหน้าเพื่อนนะคะเนาะนะคะแอลก็อยู่ข้างนอกนะคะ
แต่ทายาแล้วนะขาหน้านะอันนี้ขาหลัง
พี่นิดแอบมาเป็น
เมื่อกี้นี่ค่ะนะคะ
ก็จะเยอะหน่อยนะตอนนี้เลือด
แอดมินช่องนี้ตั้งแต่
ใจดี
ก็ยังซึม
เมื่อไหร่
นะคะพี่ๆเพื่อนนะคะ
อยู่นะ
เราเข้าไม่ถึงเนาะเพื่อนก็ยกให้เรานะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ
นี่คือฝั่งซ้ายนะแต่วันนี้คือฝั่ง
พี่บ่าวต่อยนะคะ
พี่นิชคุณนะครับน่ารักมากเลย
อ๋อเลือดแสดงว่าเยอะนะนี่เลือดออกมาติด
เป็นแอดมินให้หลายช่องเลยนะครับ
ขาฝั่ง
นี่ตอนนี้นะคะบอกตรงนี้
ดูแลหลายช่องเลยต้องขอขอบคุณมากครับ
FC บอกตรงนี้นะคะ เริ่มมาค่ะคุมแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะคุมแล้วค่ะ ทั้งเราทั้งกินนะคะเนาะ
ทำไมกางเกงไม่ขาด
กางเกงมันหนาไม่กางเกงเมืองนอก
ทองครับต้องเดินในทองนะคะเนาะ
มันเลยไม่ขาด
อืม
ถ้าเป็นกางเกงจีนกางเกงไทยก็กางเกงน่าจะขาดนะครับแต่ว่าเผอิญว่าอันนี้มันเป็นกางเกงของเกาหลีนะฮะที่
อืม
FC ส่งมาให้นะฮะ
อ๋อนะคะเนาะ
คุณต้อยสวัสดีครับพี่ดัมมี่
มันก็เลยเป็นกางเกงคุณภาพดีหน่อยนะกางเกงก็เลยไม่ขาดไม่
สวัสดีครับ
เลยงงว่าทำไมกางเกงไม่ขาดปกติกางเกงก็ขาด
อะไรนะ
อ่า
คือถ้าเป็นกางเกงบ้านเรานะมันจะ
ต้อยหรือต่อยหรือทอยครับ
กางเกงน่าจะขาดหมดเลยเพราะว่าล้มแรงมากนะ
TOY
ล้มแรงมากและคมของไม้นะคมของไม้ก็คมมาก
ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยครับ
โอเคนะคะ
มันเป็นไม้หลัง
ยังงงอยู่
สำหรับคลิปนี้
เต่า
เลยว่ากางเกงไม่ขาด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
งงอยู่เลยนะเนี่ย
มันเป็นไม้หลัง